ว่าพรเพิ่นอ่าหนี
อืม
ปะสแตล
บ่แม่นหนีป้ามันนอน
บ่
อ่า
เฮือนบ่ได้
อ้าว
เอา
ก็นั่นแหละเขาเอิ้นบัดนี้
อ
เนาะ
เหตุผ
ืม
อ่าเขาเอิ้นบัดนี้
ลคือหยังแหละบาด
อืมอืมอืม
จะไปจะบ่ได้บอกเมีย
บ่บอกบ่กล่าว
อืมบ่บอกบ่กล่าวเขาเอิ้นบัดนี้
บ่บอกจังได
อืม
อืม
อาจสิเฮ็ดหยังแนวใดกันบาดนี่
ก็คือสาวทั้งสแตลนี่เรา
ก็เห็นคลิปสาวแตวว่าโทรหาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดอีใดก็บ่ได้ว่าซั่น เพิ่นมาเห็นเจ้าว่า ใกล้ๆนี่เพราะว่าอยู่ใกล้นี่เจ้าคือมาหาเมียหั้นนะคือปล่อยให้เมียตามหาหั้นนะ ความคิดของเจ้าตอนนั้นคิดแบบใดมีเหตุมีผลนะก่อนสิไปไสมาไสกันเนาะสาวแตวเนาะ
เออ
อืมนี่บ่มีเหตุมีผลเลยหั้นนะ
ก็บอกตลอดคันกูฮักนะก็ฮักคันกูเกลียดนะกูเกลียด
อืม
ความฮักน่ะฮักเต็มที่แม่นบ่ อืมโต โห เอาโอ้ ปาโต
มาได้นี่ถามเอาเด้อ
โพดโพ
สบายดี
อืม
ดีมีแฮง
นี่คือพายถุงเป้ใหญ่แท้น่ะ
นอนเฮือนบ่ได้พยายาม
บ่
ออกมาพี่ก่อนออกมาพี่ก่อน ออกมาพี่ก่อน
ยัง อืม โดยสบายดีสาวแตว อืมใช้คือบ่ใส่เกิบ
สบายดีเด้ อเด้อ
อ้าวโดยสบายดีเด้
ฮะ
อ
โอ้เปิดภาพมาพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม โอ
เนี่ยนี่เด้อไป้ตามเพิ่นนี่แหละ
คือ
บ่
เข้าไปถามมาเด้อ
ตามไรบาทนี่
ใช้ไปตามอยู่ใช้บัตรฮอด
เอ้า
เนี่ยตามอยู่นี่
ใช้น่ะ
หืม ถามได้ไรเนาะ
เนาะอย่าฮู้ที่ไป
เนี่ย
มันเป็นอะไรอันนี้งงเบิดอะไรอันนี้
ที่มาได้ข่อยก็ได้
คือ
เออ
ก็คือในคลิปในหยังนั่นแหละเนาะอัน
บ่เออ
ทางว่าพรเพิ่น อ่าหนี
อืม
ปะสแตล
บ่แม่นหนีป้ามันนอน
บ่
อ่า
เฮือนบ่ได้
อ้าว
เอา
ก็นั่นแหละเขาเอิ้นบัดนี้
อ
เนาะ
เหตุผลื
ม
อ่าเขาเอิ้นบัดนี้
คือหยังแหละบาด
อืมอืมอืม
จะไปจะบ่ได้บอกเมีย
บ่บอกบ่กล่าว
อืมบ่บอกบ่กล่าวเขาเอิ้นบัดนี้
บ่บอกจังได
อืม
อืม
อาจสิเฮ็ดหยังแนวใดกันบาดนี่
ก็คือสาวทั้งสแตลนี่เราบ่เอาแล้วก็มีแต่สิส่งกลับ
เอาส่งกลับ
เนาะ โดย
เอา
บ่ไหวแล้วบ่ไหว
อ่าซะแล้วขอโทษนำบ่อะไร
อ่า โดย
อืม
เอาครับ
ก็บ่แม่นว่าคนอื่นเฮ็ดเจ้าเด้อบ่พรเด้อเจ้าเฮ็ดโตเจ้าเอง อ่าเจ้าเฮ็ดโตเจ้าเอง
อืม ข้อยก็เห็นในคลิปข้อยก็ตกใจเนาะมามื้อนั้นคือว่าเห็นฮักแพง
อ่า
แม่นผู้ใหญ่เพิ่น
กันอยู่หั่นนะ
โดย
พัดสิเว้า ให้เฮา
แม่น เห็นฮักแพงอยู่สิดอกมามื้อนี้ว่าตามหา
โดย
คือว่าเจ้านี่อยู่ในบ้านนี่บ่
บัดนี้นะ
ก็อยู่ในบ้านนี่แหละ
อื
โอ้มื้อ
ม
แล้วบัดนี้ไปนอนอยู่เรือนเพิ่นแล้วไปจมไปนั่นอยู่แล้วเพิ่นย้าน
มื้ออันเจ้าลงเฮือนไปนะ
โอ
บัดนี้
โอ
้
อ่า
้
อ่า
โอ้ไปน่ะไปนอนเฮือนใกล้นี่บ่
แม่นเพิ่นย้านบัดนี้จมอยู่บนมื้อบนคืนแล้วบัด
เมาเหล้าเลย
อ่า
โอ้
เมาเหล้าหรือเมายา
เมาเหล้า
อื
<laughs> เออถามตรงได้เนาะสาว
ม
อ่า
นวลก็ได้
แม่น
เออ
เอาตรงเลยแหล้วเนาะเพราะว่าเราก็เห็นในคลิปก็ตกใจแล้วพี่น้องเอ้ย
เออ
ว่าทั้ง
สงสารสาวเตียวได้อเนาะ
แต่สรุปแล้วเราเราบ่ได้ไปไสเราอยู่เฮือนใกล้ๆนี่บ่
แม่นสงสารเลาหั้นนะ
ก็
อืม
มื้อวานนี่จะไปบ้านนครโคกบ่
อืม
จื่อบ่ได้ใช่ไหม
อ่าแม่นแหละ
อ่า
อืม
แล้วสิพากันเฮ็ดแนวใดบาด
มัน เฮ็ดได้บัดนี้บ่ไรเจ้าว่า
อ่าก็มีแต่ว่าสิส่งเลากลับหั้นแหละ
สรุปกลับ
ว่าอย่าไปแจ้งทั้ง
เขาไปซื้อยาบำรุง
ในบ้านบ่
อย่าไปแจ้งทั้งในบ้านทั้งหัวหน้าหน่วยทั้งไอ้
เด้
อื
เฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นนั่นแหละ
ม
โอ
ตอนเพิ่นมาเพิ่นก็รับรู้ตอนไปก็ให้เพิ่นรับ
้
อืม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 
รู้นำหั้นนะ
โอ้เพราะว่ามานี่ก็นั่นเนาะ
เห็นดีนำตัวนี้นะ
โดย
เออๆแม่นเพราะว่าแจ้งอ่าสองกรรมสองฝ่ายเนาะ
อืม
โดย
สมมุติว่า
อืม
อ่าเราเป็นหยังมาบัดทางพู้นแล้วเพิ่นเบิ่งคลิปเบิ่งหยังเนาะเดี๋ยวสิมาโทษทางเราอีกหั้นนะ
อืม แม่น
เป็นหยังเนาะ
อืม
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 มีแต่ว่าเจ้าก็ไปหาเพิ่นตอนนี้เลยแหละ
โดย
อืม
โอ้อ้าวเจ้าเจ้าคือฮู้ว่าเราอยู่หันเราไปเห็นเราบ่หรือว่าใด
เอ้าแม่ตู้นั่นเรามานำสแตวเด้มานำสแตวว่าให้ไปนำบ่พรนี่มาเลาย้านเลาบ่กล้า
ๆอ๋
อืม
อยู่เรือนผู้เดียว
อ อ๋อแม่ตู้นั่นน่ะอยู่อยู่เรือนผู้เดียวเรา
เราอยู่กับลูกเราแหล้วแต่ว่าลูกเราแบบบ่ได้อยู่บัดนี้
โอ
อ๋อเราอยู่ผู้เดียว
บัด้นี้เราอยู่ผู้เดียวเราเราย้าน
อืมอืมอืม อืม
โอ้บ่ติเพิ่นแหล้วเนาะเฮ้ย
อ่าบ่ติเพิ่นแหละ
บ่ติเลยเนาะตัวนี้เนาะ
อ่า
อืมๆๆ
อืมอืม
บัดนี้เราคือเราไปเราก็ไปอยู่เรือนผู้อื่นมันก็ผิดอีกก็
อืมๆ
แม่นง่ายแหล้ว
อืม อืม
ก็บ่ได้บอกได้กล่าวลูกเมียอีกเนาะ
เออ แม่น
ไปก็แบบแบบเก็บเสื้อผ้าไปเลยบ่น่ะแบบ
แต่แม่นะขอกะ
อืม
นี่แหละว่ะ
อืมยังเจ้าคือไปน่ะเจ้าความคิดเจ้าไว้ได้ตอนนั้น
หนำ
อ่ะ
อืม
ฮะ
ถามก่อนเด้อเข้าไปนี่ก่อนแป๊บหนึง
มันยังอำนะ
โดยๆๆๆๆ
โดยอ่ะสบายดีเด้
โดยโดยอ่าสบายดีเด้อซะเด้อ
อ
ไป
โดยโดย
โดย
อ่าถามทั้งว่าพรเพิ่นว่านี่
เป็นอะไรพ่อบ่พร
มันอำ
เป็นที่ใด
อิหยังอำ
มันยัง
นอนแล้วมันอำ
บ่แม่นตาลายบ่
หมูแลมันมันห้องก็ห้องบ่ได้อะนะ
เอาแล้วเจ้า
อืม
ติงคิงก็ติงบ่ได้อะนะ
แล้วเจ้าบอกลูกบอกเมียอยู่บ่ล่ะ
ก็บ่ได้บอกแหละ
โอ
แต่ว่าเมีย้ก็คือก็ถืออำคือกัน
เว
ถือว่าเจ้าลักออกกลางคืนได้บ่นี่
เจ้าไปเวลาใดตอนเว้นหรือตอนกลางคืน
กลางคืน
อ
อืมไปืกลางคืน
มอืม
อ้าวแล้วเป็นหยังเจ้าคือบ่บอกสาวแต๋วซะ
ก็บอกแหละเมียก็ยืนเบิ่งอยู่
แม่นซั่นบ่
อ้าวบอกแล้วเราคือตามหาเจ้าซะ
เอาบอกเมียอัดประตูไว้
บ่บอกแล้วคือหาเจ้าคือว่าประกาศหาว่าพรว่ะ
เอากับปลาไว้ปงเยี่ยมหันอ่า
เออ
เอาปลาไว้ปงเยี่ยมนี่เด้อว่ะเบิ่งเจ้านะ
เจ้าเจ้าออกจากเฮือนไปนี่ไปไปอยู่เฮือนหลังนั้นนั่นเจ้าคือฮู้ใช่ว่าไปอยู่เฮือนหลังนั้นเจ้าฮู้ลาวบ่
ก็ฮู้ก็
ฮู้ก็บ่ฮู้ปานใดดอกเพราะว่าเราหาก็มาน่ะแบบว่านับถือบ้านใกล้เรือนเคียง
อัน อืมอืมๆๆๆ
ทางศึกษาพี่น้องเอ้ยอ่าเชิญๆๆอีหล่ะเชิญ
อา <laughs> อาผู้สาวว่าซั่นพี่น้อง
ๆทำคลิปอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืมอ้าวแบบเจ้าเว้าง่ายก็แบบเจ้าก็หากะมานี่เจ้าก็บ่ได้ฮู้กับลาวปานใดแม่นบ่กับแม่ตู้บ่อนเจ้าไปอยู่หั้นนะคือแบบไปอาศัยเพิ่นอยู่ได้หั้นนะ
ก็ลึงเคยกันฮักแพงกัน
เอ ฮักแพงกันแบบใดคือว่าเจ้าหาก็มาอยู่พี่บ่แม่นติ
เราก็นับถือเลาเป็นแม่ผู้หนึ่ง เรามาอยู่พี้นี่เราก็อาศัยเอาไทบ้านไทเมืองนี่เป็นพ่อเป็นแม่ เป็นลุงเป็นป้า เป็นญาติพี่น้อง
อืม
อืมอืมๆๆแล้ววันนี้คือสมมุติว่าเจ้ามาแล้วคือสมมุติว่าไปหาทั้งข้าวแก่หยังเพิ่นได้คำจัดแต่ว่าบ่เอาอิหยังได้ซะ
บ่เอาก็เราก็สิได้เมือเท่านั้นแหละ
อืม
บ่แม่นเราถิ้มเลา
อืม
เลาถิ้มเรา
อืม
เพราะว่าเจ้าเฮ็ดแบบนี้เนาะก็บ่บ่ว่าไผอ้าย
แม่นเพราะว่า อา
เขาก็คิดคิดคือกันเนาะ
เพราะว่า
ชีวิตสาวแตวนี่เราเจอมาแบบนี้แล้วแต่ละ
อา แม่น
แม่
เทื่อเนาะแบบเจ้าเลย
ตั้งแต่ ตั้งแต่คู่แรกแล้วเราเว้าเนาะ
อ่าแม่นหนีไปบ่บอกบ่ลาคือเก่านี่
อืม แม่
อืม
ถือว่าเนาะชีวิตเราก็โอ้จักสิว่าแนวใดพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ แต่ว่าเราฝังเหล็กในไว้เนาะ
อืม
อ้าว
อืม
เบิ่งไป
อ้าว
พังยังล่ะ
เหล็กเข็นฝ้าย
เด็กใด
คือแบบใด
เหล็กเข็นฝ้ายตัวที่ว่าเพิ่นเขาเจ้าตำหูกหั้นนะ
อ้าวเจ้าพังยังอีกบาดนี้
ฟังไว้อยู่ไส
แล้วเราก็ฝังไว้แหละ เบิ่งเรือนเนาะ
อ้าว
คันเราออกเรือนแล้วแม่นไผสิเบิ่งเมีย
อ้าว
อ้าว
สร้างว่าแท้ๆบ่าวพรเว้าเป็นตาย้านแท้บัดนี้
<laughs>
<laughs>
ธาตุสี่ขันธ์ห้าเรายัดเข้าในเครื่องหั้นเบิด
อ้าวแล้วบาด
อ๋อ เว้าเป็นตาย้านแท้บ่พรเฮามาหาเจ้าตอนนั้นเฮาคือว่าบ่ได้ขนคิงลุกปานนี้
เนาะ
เว้าก็แนวเก่าบ่
มาหาเจ้า
เจ้าดิ้น
แรงเนาะ
มื้อนี้
ของ
เออ
คือขนคิงลุดแท้
บ่นี่น่ะเอ้าข้อยถามเจ้าตรงๆเจ้าดิ้นของบ่
ก็บ่ได้ลิ้น
อ้าวเจ้าเฮ็ดหยังซะ
<laughs> คือเป็นตาย้านแท้บ่พร <laughs>
เออ เว้าแนวนั่นแท้นี่เนาะ
เนาะ พังเล็กดอกเล็กในว่ะ
ฝังเหล็กในไว้ ให้เบิ่งเรือนเบิ่งซาน เบิ่งลูกเบิ่งเต้า บ่ให้มันอำ
เอามาให้ขุดมาให้
บ่ให้มันกวน
อื
เบิ่งอยู่อันเด็กในเจ้าน่ะอยากเบิ่งนะข้อยก็บ่เคยเห็น
ม อืมๆๆๆเนาะบ่เคย
เนาะ
ก็ซอกเบิ่งก็ได้นำบ้านนี่ก็มี
เห็นนะข้อย อืม
โอ
อาจจะพังแล้วเป็นหยังมันกระดาผีก็ยังอ่ำอยู่ซั่นน่ะ
้
อืม
หวาม เราฟังแล้ว
แม่นบ่ผีอำ
แม่นอยู่บ่
เอาเด้อบ่ได้เด้อดีๆได้เรามีของได้บ่ได้เอ้ย
ขอรถนะหัวหน้า ฮะ
ขอรถบ่บัดนี้
เราเว้าเรามีของได้
มีของหยัง
จักแล้วเราว่าเราฝังไว้เพื่อนสาวแตวนี่ว่าเป็นตาย้านนี่ได้เดี๋ยวนี้
ของนี่บ่
ของเราเองหั้นแหล้วเนาะ
<laughs> ของแท้เด้อเนาะ
ของแท้แล้ว
ของมีแต่ของแท้นะ
เออ
อืมไปคุยเวียกบ่บัดนี้
เอาไปทางไหนเจ้าบัดนี้
อ่านะตรวจคลิปกัน
เดี๋ย
โอ้
บ่
ว
ไปไป
<laughs> คิดว่าไปเวียกนะ
ตามสบายตามสบาย
เออๆๆ
คลิปกันเด้อคราวนึง
เออไปไปไป
โดยๆๆเจ้าๆๆอืมอ้ายเนาะพี่น้องเอ้ยคือว่าแหละแถวนี้มันก็บ่ค่อยมีสัญญาณเนาะเราก็สิอัปโหลดคลิปออกไปนอกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
ระบบโซน่ามันก็เป็นแนวนั้นแหละ
อื
เอออ้าวใช่จ้ะคืออ่าตอนเจ้าไปคือว่าเจ้าบล็อกเพจสเตลบ่อ้าวแล้วคือว่าติดต่อเจ้าบ่ได้ซะคือว่า
ม
มันแบตเบิด
บล็อก ฮะ
อืม
มันแบตเบิด
แบตเบิด
ไปไปจะคืนหาไปนี่
ก็หาแต่ไปวังตอนสิบสองโมง
อื สิบสองโมงกลางคืน
แต่เจ้าหากะมามื้อนี้เนาะ
เออเขาก็ออกไปอยู่หั่น
ถือว่าสองมื้อ มื้อที่สามมื้อนี้ค่ะ
เอ้าเมียแยกบ่นอนเนาะเก็บผ้าห่มเก็บหมอนออกมาทิ่มอยู่นอกนี่
ไผไผเก็บน่ะ
ไปแล้วเว้ย
ไผเก็บน่ะ
เขาเต้ว
แม่นบ่
ผิดกันบ่
บ่
อ้าว
บ่ได้ผิดอยู่บ่ซื่อ
ถ้าว่าบ่ผิดกันแล้ว
มันก็
เก็บ
แนวใด
ต้องมีเนาะ
อ่ามัน
เก็บห่อ
อันน่ะ
ก็ต้องมีได้อใดแนวหนึ่ง
ผ้าห่มตัวเฮาตุ้มเก็บหมอนหมุนหัวออกมาทิ่มอยู่นอก
อ่ามันบ่แม่นติบ่ได้ผิดกันก็สิเป็นอันนั้นเนาะ
เข้าห้องแล้วพัดล็อกห้องไว้
อื
ผิดกันก็บ่ได้ผิดบาด
ม
อือ
บ่มีบ่มีเหตุผลเลยบาด
กันให้กันเถียงกันก็สิ
อืม
อื
ว่าไปแนวหนึ่ง
โอ
ม
ให้เถียงกั้นก็บ่ได้ให้บ่ได้เถียง
ย อืม
เอามาฮอดเลยเอาสบายดีดูๆๆเออแป๊บหนึ่งเด้อคุยกับเพิ่นก่อนอ่า
อืม
อืมพี่น้องเนาะ
ได้แล้ว
อืม
บัดนี้เครื่องของเจ้าก็เอาไปเบิดเลยบ่เครื่อง
ยัง
ยังอยู่นี่นะอ้าวเจ้าพายกันนี่ซั่น
บ่มื้อที่เจ้าไปอะนะ
ฮะ
มือมือที่เจ้าลงเฮือนไปหั้นนะเสื้อผ้าเจ้าน่ะ
มื้อที่เจ้าไป บ่ข้อยข้อยอยากถามเจ้าหลักๆเลยเป็นหยังแบบว่าคือไปแบบบ่บอกหั้นนะ
อืมบ่บอกลูกบอกเมีย
ก็ยังบ่บอกเมียก็ไขตู้ให้ข้างในก็ออกไป
เอาแล้วบาดมันคนละเรื่องเลยเด้อบาด
อืมแล้วเจ้าไปไสเมียเจ้าบ่ขายตัวให้
เมียเขาว่าไปโลดบ่ต้องมาเด้อไปไปมันวิดเด้อเราก็ไปแหล้วเนาะ
แม่นบ่ว่าพร่จะเว้านั่นไดสัตย์ซื่อได
แม่นบ
เอาก็เว้าความซื่อเนาะ
บัดตามที่ชาวเฮาเบิ่งน้ำคลิปตอนที่อ่าสาวบุญมาถามแตวคือบ่ได้แบบนี้เนาะ
อืม
อืม
คือว่าจะปีนหัวข้ามพู้กำแพงทางดังพู้แม่นบ่
มื้อนั้นเราค่อยไปก้านตั๊กแตนติมื้อนั้น
อ้าว
เอาการตักแต่เป็นหยังคือปีนรั้ว
การ
แต่เมื่อ
เพราะว่า
ตักแตนน่ะ
วานนี่
ทางประตูก็มีอยู่
ไปเลยบ่หรือว่าแนวใด
บ่เลยไปก้านตั๊กแตนอยู่นี่
<laughs> แม่นบ่บ่พรแม่นเจ้าเว้าไปนั่นเลยบ่
ขากลับมาว่าธาตุย่างโค้งไว้ก็ปีนกำแพงมาครับ
เอ้าเจ้าเอาเหล็กไหลออกก่อนนะนี่คอจะว่าลายมันเหล็กไหลไปยะ
<laughs> ค่อยพูด
โอ้ย เนาะ
<laughs>
จะควรสิเว้าต่อแล้ว
บ่
บ่หยังน่ะสนวนเจ้าว่าหยัง
บาดนี้ โยเราเราว่าโดยอ่ะสบายด
สบายดีเด้อสามสาว
มันบ่แม่นเหล็กไหลีดอกตัวนี้
สบายดี
หือตัวละอิหยัง
บ่
ปลดออกให้ก็ได้
ซะนี่
ตะกี้ข้อยเห็นเราบ่ได้เป็นตาย้านนะมานี่มันเป็นตาย้าน
ให้กว่า
ก็ผิดแขน
นะสะบุญ อืมก็เลยว่าบ่เห็นแล้ว
อืม
ให้กว่าหมอผี
ถอดออก
จะว่ามีอีกไปจักเส้นหนึ่งหาข้างในค่ะของดีหาเอาออกมาโชว์มึงดูหาอยากเบิ่งนี่
หมอหยังแท้เนาะ
<laughs>
อ่านอันนี้ก็จักแม่นหยังพุ่นน่ะมีหิน
อันใด แม่นหยังใส่หิน
<laughs> นี่นะตัวนี้นะสีส้มๆใสๆนี่ป๊ามีแต่ของดีทั้งนั้นบาดนี่โพเป็นพวง
เนาะ
หลอดธรณี
อยู่บาด โอ
เอ้อ
เป็นไง
ยอมได้เนาะเก่งขนาด <laughs> อืมพี่น้องเอ้ยว่าแล้วเราก็ได้ยินข่าวก็แต่ตกใจได้เนาะว่าอ่าว่าพรหายไปว่าซั่นบ่ฮู้ว่าหายไปไสคนทั้งคนหายไปไสว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยก็เห็นคลิปสาวแตวว่าโทรหาเจ้าก็บ่ได้เฮ็ดใดก็บ่ได้ว่าซั่นเพิ่นมาเห็นเจ้าว่าใกล้ๆนี่เพิ่นว่าอยู่ใกล้นี่เจ้าคือมาหาเมียหั้นนะคือปล่อยให้เมียตามหาหั้นนะความคิดของเจ้าตอนนั้นคิดแบบใดนะฮะบ่
เออ อืม
อ่า
อาสิหัวเนาะ
ก็สิได้คิดแนวใด
อ้า
นอนอยู่เรือนบ่ได้ซื่อๆนี่นะ
ว
มันร้อนมัน
โดนเนาะ
อืม
บ่แม่น
อืม
บ่มันนอนเขาว่าหลับไปแล้วมันหำ
ผีบ่อำโอ้
อืม
เหมือนเจ้าอำเจ้าเองบ่
แม่จะนอนหลับ
คันซั่นก็บ่ไปม่นเอาหลอดธรณีมาแล้วเนาะ
นอนหลับดีบ่จัก บ่
เมื่อวานนี่ไปจนเบิดมื้อไปเอาหลอดธรณี
เออไปฮอดไสอะนะ
รอทนอันนี้
อ่าแถวบ้านนาก้อยนี่แหละ
โอ
แม่นบ้่
จะไปหาของแท้นะนี่
<laughs>
ก็ได้อยู่แม่นบ่
คันเจ้าบ่เชื่อมื้อดับสิบห้าค่ำเจ้าไปนั่งฟังมึงเด้อ
อยู่ไส
ญาทองเพิ่นสิลำเลาะห้วย
เอ้า
ยังเว้าเป็นตาย้านไปเรื่อยๆว่ะ
แคมบ้านนาก้อยนี่เพิ่นลำม่วนเด้
โอ้ลำให้ฟังนี่เป็นหยังเสียจักบะ
ป๊อกก๊อกก้อยก้อยญาทองแล้วแม่นเพิ่นโลดถ้าว่าก้องก้อยๆซื่อๆบ่แม่น
อ้าวมันผีกองก้อยติอันนี้
อื ม
อันนั้นนก
โอ้
บางเทื่อก็หนูหวาย
เดี๋ยวไปซะนะ เอา
คันขึ้นด้วยป๊อกลงท้ายด้วยญาทองแล้วแม่น
อืม
เพิ่นลำม่วนได้เลาะห้วยมื้อดับวันศีลซุมเจ้าไปเบิ่งเลย
เออนั่นแหล้วข่อยอยากพังอ่ะมันม่วนส่ำใดว่าอยากพังเดี๋ยวนี้ อันก็ได้เกาะกองก้อย
เออมื้อดับวันศีลซุมเจ้าก็ไปลองเบิ่ง
โอ้บ่ไปแล้วอยากพังตอนนี้
จักอยู่ไสเนาะ
นี่อยู่ห้วยข่อยบอกบ่อนให้ก็ได้ อยู่ห้วยแคมบ้านนี่
เอออ้ายพี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
มันยังเราเตรียมกระเป๋าไว้ฉัน
จักเอาเลย
กระเป๋าอันนี้คือเรามาแต่พุ่นพู้
กระเป๋าเราเองนั่นแหละเรามาแต่พู้น
เราไปหาของดี
<laughs>
บัดนี้เจอของดีแล้วเรามาหาสาวแต้วบัดแม่นบ่สาวบ่าวพรอ่านี่แม่นเราอะ
อื ม
เราก็ยอมรับอยู่ว่าแม่น
อืมเป็นได้ได้เว้าได้คุยกันเข้าใจแล้วบ่กับสาวแตวตอนนี้นะ
ก็น่าจะเครียดอยู่คิดว่าเราหนีปะบ่หรือจั่งใด
โอ
บ่ว่าแต่ลาวแหล้ว
อืม
้บ่ว่าแต่ลาวแล้วข่อยก็สิเครียดคือกันแหล้วเนาะอยู่นำกันบ่ทันเฮิงผัวหนีปะนี่ห่วยข่อยก็ผู้หนึงได้เครียดไปบ่บอกกัน
เนาะ
<laughs> เอาอีดีบ่พรเลย
อยู่ในห้องหั้นเราก็เอา
อืม
ไว้อยู่ในห้องหั้นหลอดหนึ่งสองหลอดนี่แหละ
เอาออกมาเบิดเด้อบัดเจ้าเมือเด้อ
อืม เอาออกมาได้ให้เว้าเนาะ
บ่ไว้ให้สาวแตวก็อย่า
คันมีของนี่ผียังอำเนาะ
อ่า
บ่อำ
อืม
มีตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละบ่อำ
อืม
ซ้ำซ้ำสินอนนอนโลด
เอา
บ่อำ
หรือว่าอันมันเป็นของเจ้ามารักษาบ่มันจังอันน่ะของนั้นมาจังอำเจ้าฮะฮะ
บ่ เครื่องเรามีตั้งแต่ทำหมด
โอ
โอ้
อื้
บ่มีเครื่องมารจักอย่าง
ม
เจ้าคือเว้าเป็นตาย้านแท้บัดนี้ เนาะ
อืม
โอ้เวียดนามมาแล้วพู้
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย อืมโอ้ทางเมียเจ้าเก็บกระเป๋าแล้วพุ่นน่ะเราสิไปไสบัดนี้เจ้ามาเราสิปบแล้วบัดนี้
ข้อยก็ยังอยากได้มาเลี้ยง
อืม
แต่แต่ก่อนออกเรือนนี่บ่ได้ผิดกันแม่นบ่กับเมียนี่
บ่ เมียทิ่มเราบ่แม่นเราทิ่มเมีย
อืมแม่น
สาเหตุเป็น
ญ้อนเราบ่ดีหั้นแหละเขาจั่งค่อยทิ่ม
บ่
เออแนวมันแหละ
เจ้า
อันว่า
อืม
นั่นแหละเจ้าก็บ่นั่นเนาะ
คือแบบว่าผู้หญิงเขาเอาลูกเอาผัวมาเขาก็อยากให้พาสร้างพาสาเนาะ
อ่าพึ่งหั้นก็เอากันใหม่ๆ
เป็นเสาหลักครอบครัวเจ้ามาเฮ็ดแบบซี้ไผสิเชื่อเจ้าบัด
แล้วก็คือว่าเราที่ผ่านมาเราก็
คือลาว
มันก็
เคยเจอ
ก็เป็น
มี
เลยเนาะ
อ่าแม่แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะ
เหตุผลประจำตัว บ่แม่นว่าอันนั้น อยู่บ่ซื่ออีบ้าว่ามันให้เก็บเครื่องเก็บของใส่ถุงไป
ก็ให้เราอยู่ห่มดีกว่าเฮ้ยเราก็ร้อนแดดนะ
เนาะเป็นลมได้เนี่ยผู้อยู่ห่มผู้บ่พรเลย
อย่าว่าแต่เราแล้วเราก็แดดคือกันนั่นแหล้ว
บ่พรไปอยู่ห่มไปเจ้าไป
นั่งล้มกันอยู่พุ่นเป็นหยังอยู่โต๊ะอยู่
อยู่ในพุ่นบ่
บ่เป็นหยัง
พู้นแล้วไปเข้าในพู้
บ่นั่งอยู่พุ่นบ่
เข้าในบ่ไปเข้าในก็ได้ไป
ไปเข้าในไป
เขานั่งอยู่ในไปมันจะได้ห่มไป
เออนั่งอยู่โต๊ะหิน
เออโต๊ะไปไปไป
เออไปไปไป เออ
อืมอ่ะเข้ามาทางในเฮือนบัดนี้ อืม โอ้
ถามนำกันกับสแตลเป็นยังจ้ะค่ะ
อืม
ถุงเราเบิ่งใหญ่เนาะเต็มแบบเลยเนาะสาวเตว
อืม
เสื้อผ้าหน้าแพรเราเต็มถุงเลย
สาวแต๋วสบายดีเด้อ
โอ้ยโหอ่า
เราเตรียมไว้แล้วกระเป๋าเป้แล้วนี่เนาะ
ใช้เตรียม
ไปกลุ่ม
บัดนี้เฮ็ดได้เอื้อยบัดนี้
สิไปใช้บัด
ไปกลุ่มแล้วก็ไปส่งเพิ่นเลย
ไปกลุ่ม
โอ้ไปกลุ่มพุ่น
ไปไปส่งเพิ่นนี่บ่ส่งไผ
คือเอื้อยตัดสินใจแล้วแม่นคือแม่นบ่เอาเนาะบัดนี้
บ่เอา
อืม
ยังเป็นคือเก่าเนาะสาวเตว
ข้อยบอกแล้วแต่มาพุ่น
อืม
อืม
จะเป็นคนดีนี่ข้อยเอา
อืม
อืม
เจ้าบ่ดีนี่ข้อยบ่เอา
อืมอืม
อืม
ข้อยบ่ฮักบ่ให้ฮักข้อยซ้ำห้อย
เออบ่แล้วก็บ่อยากมันซ้ำรอยเนาะ
อืม
โดย
ชีวิตสาวเตวแบบคู่ชีวิตนี่อยาก
อืม
อาภัพเนาะ
คล้ายๆเดียวกันเนาะ
แม่นอาภัพตั้งแต่
เอื้อยแต๋วจะเกิดวันหยังเอื้อยแต๋ว
ต้นแล้ว
จัน
วัน
อืม
อืม
จันทร์วันเดียวกับข่อยสาวแต๋ว
อ่อนแอ
อืมเกิดวันจันทร์
คือจั่งซี้แหละความรักมันก็มีอุปสรรคแหน่สาวแต๋วเอ้ยอย่าดอก
แม่นมันก็
ยังบ่ฮอดอ่าฮอดเจอยัง
บ่อุปสรรคก็คือว่าแหละมันก็อยากให้มีเหตุมีผลนะก่อนสิไปไสมาไสก็เนาะสแตวเนาะ
เออ
อืมนี่บ่มีเหตุมีผลเลยหั้นนะ
ก็บอกตลอดคันข้อยฮักนะข้อยฮักคันข้อยเกลียดนะข้อยเกลียด
อืม
คำฮักน่ะฮักเต็มที่แม่นบ่
แม่น
คำบัดเกลียดนี่เกลียดแบบเข้าใส่เลย
โดย
อืม ก็บ่ติแหล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง
จังใดก็คือว่าแหล้วมีแต่ว่าให้
เทิงลูก
อืม
เจ้าไปบ่อนที่นั่นพู้นแหละมีผู้หลัก
เอาไม้ก่อน
อืม
ผู้ใหญ่เนาะ
นุ่งให้ลูกบ่คือบ่นุ่งเสื้อแขนสั้นให้ลูกมันร้อน
เดี๋ยวสิพา
แม่นมันฮอด
มันร้อนได
เพิ่นไปเอารถหยังซะไปนี่น่ะ
สิขี่รถหยังไปสแตว
รถจักรนำเขา
โอ
ไปกลุ่ม
อืม
้
กลุ่ม
ไป
ไปกลุ่ม
ในเมืองพุ่น
กลุ่ม
ไปแจ้งพี่น้องเนาะ
บ่ โอ้ยเนาะ
แจ้งไว้
อืม
สู้ๆนะสาวแต๋วเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
เนาะ
เนาะสิมาลูกหล่ะมาพี่
อืมทุกคนก็
มามากินบ่ขนมบ่แกะให้
รู้สึกว่ากระโตเพิ่นอยากไอ้ตุ้ยเนาะบัดนี้เนาะ
มาพี่ลูกมาพี่มาพี่มาพี่ มันหยังมันหยังอันนี้
เสียลูกกันเนาะมันโดดโอ้ย
งอแงแล้วลูกเราก็ได้
แกะเอ้ย
คือว่าแล้วพี่น้องเนาะ
อืม
แกะ
เราขาดเสาหลักเราก็อยากได้เสาหลักที่เพิ่งเนาะแต่พอได้มาผัดเป็นแนวนี้ก็คือว่าหั้นแหละอยู่กับลูกยังมีความสุข
อืม
ที่เราสิอยากได้เราก็อยากให้มีผู้ไม่ได้พึ่งพา
กว่าได้แบบ
เออก็บ่ติดอกน่ะเนาะ
อาศัยเนาะ
แม่นแม่น
เอามาแล้วก็เป็นอันนี้แหละบ่จักสิว่าเราก็ได้มันบ่แม่นก็
อืม
อืม
ไปเนี่ยแต๋วเอ้ยเฮ็ดจั่งใด
กินเหล้าอีก
อืมอยากกินเนาะ
อืมอืม
ตอนนั้นข้อยก็ดีใจนำเลาอยู่เราก็เห็นมายาม
โอ้ก็
นั่นแหละยังว่า
ใดก็โอ้ยดีใจนำ
มื้อนั้นข่อยมาก็คือว่าดีอยู่เดะ
คือจั่งว่าเว้ากันคือว่านั่นเนาะเออ
อมๆอยู่เนาะยิ้มแย้มแจ่มใสเราก็ได้
อืม
เพิ่นก็เป็นนี้
มื้อนั้นเฮามาก็เห็นเพิ่นยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่
เพิ่นก็เป็นว่าไง สี่ห้ามื้อ
เฮาก็เป็น
อืมบ่แม่นเรากินเหล้าหลายบ่
เป็นแล้วเป็นแห้งแล้ว
โอ้
อืม
เพิ่น
เป็นละเป็นแรงเลย
เป็นแบบใดอันนั้นแล้วอาการแบบใด
ยานะ สุดยากินเหล้า
โอ
โอ้กินเหล้ากินหยัง
้อาการออกเลยเนาะ
ว่าง่ายก็แบบเฮากินหลายแล้วแบบร้อนนะเนาะ
อื
เว้าตรงๆซะพี่น้องเอ้ย
อ่ะสาวแตวนี่บ่ได้นั่นบ่
เป็นประมาณทิศนึงเพิ่นเป็น
อืม
แปลกๆอันบ่ต
อืม
น้อย
่างๆอันบ่
ก็มีแปลกอยู่สองสองมื้อตอนนั้น
อืม
อืมต่างๆแม่นบ่
น้อยแล้วข้อยก็บอกบอกเพิ่นว่าเซาแล้ว
อืม
นี่เอาอีก
เราพึ่งแบบว่ามาใหม่ๆเรายังแบบเตรียมตัวอยู่ตะกี้เนาะ
อืม
อืม
บัดนี้เรารู้จักคนในบ้านในช่องเด้
ข้อยเข้ามาหาทองใสก็เห็นเลาอยู่กับลูกเว้านัวหัวม่วนกับลูก
ข้อยก็บอกตลอด สิดีสิชั่วก็เฮ็ดเอาข้อยว่า
อืม
อยู่
อืมมื้อนั้นข้อยเข้ามาก็เบิ่งก็ทรงสิฮักก็ดีอยู่เด้อเบิ่งก็ดี
ได้แล้วก็อยากให้ดีหั้นแหล้ว
บ่ติแหล้วผู้ใดก็อยากฝากชีวิตไว้นำ
อยู่
อืม
เนาะ
แม่นคนเฮามีครอบมีครัวก็ดีแบบนึงเนาะ
แต่สาวแตวได้บ่ได้ท้องบ่
บ่
อืมบ่ได้ท้อง
โอ้ใครอยู่ดอกสาเห็นบ่
เนาะ
เบิ่งใน
ต้าเว้าข้อยโลด
คือว่า
คลิปคือว่าเจ้าท้องซะ
โอ้
ตกใจ
อืม
บ่นะ
คือว่าถือผ้าคาท้องว่าติ
เนาะ
บ่อยากกินส้มซื่อ
บ่
โอ
โอ
<laughs>
้เขาเลยเขียนหัวข้อ
เลามั่น้ใจอยู่เนาะ
อยากกินส้ม
ซื่อๆ
อ๋อคือมั่นใจตัวเองตัวนี้เนาะ
อืมอืม ก็ใครแหน่ซะสาวแต๋วเอ้ย
ใครอยู่คันตัว
อืม
เดี๋ยวไปซะ
นี้เนาะ
แต่กี้ข้อยก็คิดเป็นห่วงโอ้ยเลาแฮ่งอั่นหากะนั่นนี้ว่ะ
บ่
อืม
ว่าหาก
ใคร
วัง
มาอยู่
อยู่
วังวังข้อยสั่งเพิ่นซื้อผ้าอนามัยหั่นข้อยวิดแล้ว
กันเนาะ อืม
อืม อ่าสาวแต๋วเอ้ยบัดนี้ก็ถือว่าซ้ำแล้วซ้ำอีกบัดนี้ต่อไปก็มีแต่ว่าเบิ่งคักๆบัดนี้
มีสติเนาะ
อืมมีสติ
ถือว่า คำสิเอาไปนะเนาะ
คันว่าคนเราสิมักสิรักเราเขาต้องมีพ่อมีแม่มานำบัดนี้ให้เป็นบทเรียนเราซะสาวแต๋วเอ้ยบัดนี้เด้อ
อืมบ่เข้าด่วนตัดสินใจเนาะ
อันนี้พ่อแม่เราบ่ได้มาเนาะ
ฟังความผู้ใหญ่ก็บ่เป็น
อืมอย่า
อืม
เจ้าตัดสินใจเจ้าเองเนาะ
อืมอย่า
บ่แล้วก็ความรักว่าซั่นซะเนาะความรัก
บัดนี้ ความรัก
ก็บ่ติเราดอกตัวนี้
มันเฮ็ดให้คนตาบอดเพิ่นเว้าอยู่
แม่น
บ่ติ
บัดนี้นั่น
อืม
ให้เจ้าคิดว่าคันว่าผู้ใดสิมารักเราต้องว่าเออคันเจ้ามักข้อยบอกพ่อบอกแม่เจ้ามาบัดนี้เด้อมันจั่งได้
ให้เห็นทั้งสองข้ามสองฝ่ายเนาะ
แม่นแม่นๆให้มันเห็นบัดนี้เรามักเขา
อันนี้แบบ
อืม
หลายแล้วมันเลยเฮ็ดให้เราเสียไปเบิดน่ะอย่ามันแก้ไขได้ตัวนี้
มันง่ายเกินเนาะอ่า
อืมใครแต่ว่าเราก็ยังบ่ได้ถือผ้าคาท้องหั้นแหละดีแต่ตัวนี้แหละสแตลเอ้ย
อืม อืม อย่าดอกสู้สู้อืม
ถือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เป็นบท
อืม
ถือว่า
เรียน
อืม
อืม
มันผ่านมาก็มันสิ่งที่บ่ดีก็ให้มันผ่านไปบัดนี้มีแต่ให้กำลังใจตัวเอง
ให้มันผ่านบัดนี้เนาะ ให้มี
อยู่กับลูกไปได้เนาะ
ตั้งมุกตั้งใจใหม่บัดนี้เนาะ
แม่น
อืมนั่นเด้อืม
บ่ได้เปลี่ยนตอนนั้นไปกิน
สิไปใกล้ๆคือว่าเอาไปหลายโตแท้
บ่ได้ไกล
ชมซองโตแล้วก็นม
โอ
อืม
เปลี่ย้นกระเป๋าก่อน
เอา
เป็นกระเป๋า
อันนั้น
เอาเอาให้
อ่า
นะจั่งใดก็
อืมอืมเปลี่ยนตัวใหญ่หั้นแหละ
สู้ๆเด้อสาวแต๋วเด้อให้กำลังใจเด้ออืม
อืม อืม
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
นมนมอ่ะ
อืม
อืม
เราบ่รู้ก่อนล่วงหน้าจั่งซี้แหละคันเรารู้ก่อนก็ไผสิไปเอาเนาะ
แม่นเราบ่รู้ที่ไปที่มาของเขาเนาะ
เอฟ ซี เพิ่นเม็ดแชทมาบอกนะ
อืม
บางคนบางคนนี่ดีคราวเดียวเขาเจ้าว่า
อืม โอ้ดีคราวเดียวติ
เลย
หากแต่เจ้าก็เบิ่งอยู่หากแต่ก็บ่ได้ฟังเพิ่นแม่นบ่เพราะว่าความรักเนาะตอนนั้นเนาะ
เพิ่นเพิ่นมาแล้วเพิ่นมามาแล้วแล้ว
อืม
เอฟซี
อ๋อมาอยู่แล้วแม่นบ่
เลย
อืม
แซ่ตะนมลูกเด้
เราก็คิดสิสร้างครอบครัวนำบ่พอแหล้วเราก็
เออคิดว่าเพิ่นเป็นคนดี
เราก็คิดไปแหน่มันยังใหม่เนาะ
อืม
คือว่าอยู่
มันยัง
หลายทิศแล้วก็คือว่าดีอยู่
ยังใหม่มันยังมันก็ดีเบิดแหล้วสาวแตวเอ้ยเนาะเพราะว่าเราอยู่กันเฮิงไปเฮิงไปมันก็ออกอากาศได้เนาะสะบุญเนาะ
แม่น
อืม
อ้าอย่าดอกสแตวเอ้ยเฮ็ดไปซะ
อืมมันเป็นได้มันเกิดเลยเนาะ
อืมเกิด
มีแต่ปล่อยวางนะทำใจเอานะเฮ็ดได้ซะอืมข้อยได้ยินก็โอ้ยว่าไปมื้อนั้นคือว่าคุยกันคือว่าดีๆอยู่คือนั่งยิ้มแย้มแจ่มใสหั้นนะมื้อข้อยมามื้อน่ะ เอฟ ซี หลายคู่หลายคนก็ยินดีนำว่าซั่นว่าได้ยินข่าวอีกมื้อนี้ว่าอ้าว
อืม ว่าแต่เราก็ยังดีใจนำข้อยแวะมาหาเลายามใดข้อยเอาขนมมาต้อนลูกเลาโอ้ย
แม่น
เพิ่นเพิ่นเฮ็ดตัวเพิ่นเองเฮาก็แพง
ดีใจเดะเห็นเลาอยู่นำกัน
อืม
อยู่
เจ้าก็แพงเพิ่นอยู่
ข้อยข้อยกับลูกก็แพงเพิ่นอยู่
ถือว่าเราเฮ็ดตัวเราเองเนาะบ่มีไผเฮ็ดตัวเราอันนี้เราเฮ็ดตัวเราเอง
อืม ก็ก็ยังดีเด้สาวแต๋วเอ้ยข่อยดีใจน้ำเจ้าตัวนี้นะมันไวเห็นไว
ใครกว่าสิปะดนเนาะ
แม่น
แม่น
ข้อยก็ภาวนาตลอดเด้ตั้งแต่เพิ่นมามื้อทำอิฐ
โอ
โอ้
ข้อยเขาว่าว่าผัวเขาบ่อันนี้
้ อืม
อือ
ตอนเพิ่นมาใหม่ๆ
โดยข้อยแนมเบิ่งเพิ่นแล้วจักมันเว้าออกเองว่าผัวเขาบ่นี่
เออ อืม
แล้วแล้วแล้วก็ระหว่างอ่าสาวบ่าวพรมานี่ก็แบบว่าก็ว่ากะเวอยู่นะเนาะแบบว่าบ่เจ็บใจ
อ่ะเราตอนที่เราออกไปแต่นี่แล้วเราไปอยู่ไส
ยันเป็นคือเก่า
เมื่อวานนี่บ่เมื่อวานนี่ไปบ้านตอนนั้น ไปบ้านตอนนั้น คือว่าเห็นลุงเพิ่นว่าอยู่หน้าเขาหมดมื้อ
ลงไปทางบ้านนากอยแม่นบ่
อืม
โดย
เออเอาแล้วแล้วเรามาอยู่เรือนหลังนี้จักมื้อซะบัดนี้
ไปเมื่อคืนนี่
มานอนอยู่เรือนหลังเรือนแม่ตู้นี่เมื่อคืนนี้
ไป สิบเอ็ดโมงครึ่ง
อืม
เขาก็ว่าเพิ่นสิออกเลย
เรามานอนอยู่นี่น่ะ
อืมอืม
ออกไปแล้วก็ให้วิทย์เด้อ
เออ อืมๆ
แล้วเพิ่นกลับมาอีก
ถือว่าถือคู่ดีได้อันนี้เนาะ
อืมๆๆ
ใครอยู่
บ่าวพรนี่ถือผู้ดี
ใครอยู่เห็นผลไว
อ่าถ้าถือผู้บ่ดีคือเจ้าบ่พอใจเจ้าสิกักโตเราเอาเอ้ยน้องเราลงมาเคลียร์เอา
อืม
อืม
อันนี้เจ้าปล่อยอันนี้
ถือว่าดีอยู่เนาะ
ถือว่าดีอ่า
ข้อยบ่มักยุ่งยาก
ว่าง่ายก็บ่อยาก
อืม
สิดีสิชั่วก็ให้เอื้อน้องเพิ่นเบิ่งนำโทรศัพท์นี่ล่ะ
วุ่นวายเนาะ
อืม
อืม
มันกระจายทั่วโลกแล้ว
แม่นเพราะว่าตอนตอนเพิ่นสิมาไหว้มาขอก็บ่ได้มีผู้ใหญ่เนาะบัดสิไปก็คือสิได้มันก็ไปแบบเห็นในโทรศัพท์แบบเดียวกับมาขอมาแต่งนั่นแหละ
อืมอืม
ให้เห็นแบบเดียวกันนั่นแหละ
มาแบบใดก็ไปแนวนั้นแหละเนาะ
แม่นตอนมาก็บ่มีไผมานำเนาะบัดเมื่อก็แบบนี้แหละบ่มีไผเมือนำซะแหละ
เลย
เอ้ามีแต่ให้กำลังใจสาวแต๋วเด้อแต๋วเด้อจั่งใดก็สู้ๆเด้อล่ะเด้อ
อืม อืม
โดย
สู้ต่อไปเฮ็ดแนวใดซะ
ให้กำลังใจ
อืมอืมอืม
บ่ต้อง
บ่ต้องท้อ
บ่ต้องไปคิดหยังหลายคิดซะว่าเออเรา
เราทำบุญส่ำนี้เนาะ
คู่กันมาส่ำนี้แล้วก็
อืม
อืม
พออยู่กับลูกพอมีก็กินบ่มีก็อย่าบัดนี้ถือว่า
อืม
ผ่านไปก็ให้มันผ่านไปทุกคนก็อยากให้มันมีแต่แนวดีหั้นล่ะบ่มีไผอยากให้มันเป็นจั่งซี้ดอก
อืม แม่น
อืม
ในเมื่อมันเกิดไปแล้วก็เกิด
ไผสิบ่อยากได้อ่าแนวดีๆเนาะเป็นไปแล้วก็ยอมรับคือว่าล่ะ
เจ้าก็ นั่นเด้เจ้าก็ยังแบบหนึงนี่คือท้องใสเด้เจ้าก็เห็นบ่
อืม
แฮงของแท้ตัวนี้แฮงตัวการแต่ก็อย่าเราก็
อาจะได้ก็เตรียม
อืม
ยังผ่านไปหาอย่า
เครื่องของถ้าเพิ่นมาเอาเนาะ
อืมอืม
ถือว่าเป็นบทเรียนของเรา
แม่นแม่น
เนาะล่ะเนาะอ้าจั่งใดก็สู้ๆเด้อแม่ลูกเด้อ
อา เลยเนาะบักละ เป็นกำลังใจให้แม่เด้อลูกเด้อ
ก็เลยเห็นก็เลยแวะเข้ามาพี่น้องเห็นกันทั้งหลายคนเพิ่นเนาะ
เอ อ โดยโดยโดย
อ่ะสั้นได้ให้ทั้งสาวแตวเพิ่นพักผ่อนก่อนสบายดีเด้อสาวแตวเด้อสบายดีลูกอะ
อืม แม่นแม่นเนาะ โดย ไปเนาะไปสำบายดีเนาะ
ว่านี่ก็เอาขนมให้เพิ่นได้ผู้เพิ่นไปเล่นผู้
โดย มีแต่ว่าเป็นกำลังใจทางลาวเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยทางสาวแตวก็ได้
เห็นกินคู่มื้ออันนี้เพราะว่าเราเคยกินเราเห็นแล้วเราสิย่าง
ทางผัวเราก็มาแล้วว่าซั่นเนาะมาคือว่าแหละไปทั่วที่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้มาเฮือนก็ไปทั่วที่เลยว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ทางลาวก็บ่จักสิเฮ็ดได้ไรก็คือว่าปะปล่อยว่าซั่นเนาะ โดยปล่อยแล้วว่าซั่นเนาะพี่น้องเอ้ยบ่เอาว่าซั่นทางสาวแตวว่าเนาะ โดยเอาจังใดคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องไว้พ้อกันในคลิปหน้าเด้อเนาะโดย อ่าจังใดเฮาก็สิได้ปิดคลิปก่อนเนาะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี